สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้เฮาก็ฤกษ์งามยามดีเนาะ มาปลูกผักบุ้งแก้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จตั้งแต่บ่าย 2 ครึ่งพุ้นละ แต่พอดีผมรอให้ตะเว็นตกภูก่อน มันฮ้อนคัก ตอนนั้นนะ โอ้ย ถ่ายนี่คล้ายๆ มันย้อนแสงจังได๋บุ โทรศัพท์ผมมืดมุมซุ้ม อุณหภูมิก็สูงครับ เฮาก็เลยมานี่แหละ มาถ่ายยามมื้อแลงดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกานะครับเนาะ 17 นาฬิกา 48 นาทีแล้ว วันที่ 4 นะครับ ประมาณนี้ เบิ่งหลังมือจนตากแดดจนแตกเคิบพุ้นเด้ มันฮ้อนหลายฮะ พุ้น ผู้เป่งน้ำ เอา เฮ็ดทางให้น้ำ
เสียไปดูน้ำดิ น้ำไหลไหม
น้ำไหลแล้ว น้ำไหลละ ไหลอยู่ ได้ละ เดี๋ยวผมก็จะเอาข้อต่อมาใส่เอา พามาเบิ่ง ผมจะพาย่างเบิ่งก่อนนะครับ นี่ เฮาปลูกแบบเอาเชือกมาขึงเป็นแนวนะครับ มาดึงกันเป็นเส้นเลย เป็นแนวเลย นี่ขึงเป็นเส้นไว้ อย่างซี้ครับ นี่ เพื่อนบ้านเฮา เพื่อนบ้านเฮา อีกจักหน่อยก็อยากเฮ็ดนำแล้วนั่น เดี๋ยวเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งก่อน สิพาเพิ่นเฮ็ด เฮาก็สิรวมกลุ่มกัน กลุ่มเฮาจะได้แข็งแรง เวลาเรามีกลุ่มใช่ไหมครับ เวลาเรามีเพื่อนทำเยอะๆ เฮาไปติดต่อพ่อค้า เฮาก็จะได้มีกำลังต่อเขาครับ ต่อเพิ่น สมมุติเพิ่นซื้อเฮา ไอ้ผักบุ้งแก้วถุงละ 100 เฮาก็อาจจะได้ 120 ครับ เพราะเฮาให้เยอะไง เรามีเยอะ ไม่เอาเราก็จะไปเองอย่างนี้นะ คุ้มดีครับ ถ้าไปแต่ของเฮาอย่างเงี้ยมันก็บ่คุ้ม เฮาก็ต้องมีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน ไปเต็มคันรถคอกจังซี้ครับ ปึ้ง เป็นเร่ขายปะนี่ อยู่ตลาดผักพุ้น บ่ยากครับ ย้านแต่บ่มีของ นี่ แต่เฮาวางแผนของเฮาก็คือว่า ผมจะเก็บวันละล็อกอะครับ คือวันละ เนี่ย เข้าวันละล็อก ของผมทั้งหมดมีแปดล็อก แต่ผมจะทำให้มันได้แค่เก็บ 7 วันพอ มันต้องหมุนเวียน 7 วันมันจะพอดีเก็บครับ แต่ถ้าเฮาเฮ็ด 8 วันมันจะดูเยอะเกินไป มันจะดูยาวเกินไปอะครับ เพราะว่ารอบของเขาในการทำผักบุ้งแก้วที่เราประสบพบเจอและศึกษาและทำด้วยตัวเองมาก็คือ 7 วัน 7 วันตัดครั้งหนึ่งจะพอดีมากครับ 1 อาทิตย์ตัดครั้งหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง เราเห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเขาแตกขึ้นมาเนี่ยครับ แบบแตกขึ้นมาแบบเป็นพุ่มขึ้นมา หลังจาก 2 เดือนนะ ไอ้ประมาณสักเดือนแรกอาจจะไม่เท่าไหร่ เดือนครึ่ง เพราะเดือนแรกเราจะตัดยอดเล็กๆ เขา เดือนครึ่งนี่จะเริ่มแตกเยอะ 2 เดือนนี่แตกแบบเก็บ น่าจะได้ประมาณมีดที่ 3 แล้วมั้ง น่าจะอยู่ประมาณมีดที่ 3 นี่แหละครับ ถ้า 2 เดือนนะ เราคิดเป็นมีดเนาะ อาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยจะไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเราค่อยมาเก็บออกนะ ตามที่เราทำนะครับ แต่รอบต่อไปก็คืออาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง ต่อแถวนะครับ ต่อแถว ต่อแถว ต่อแถวอย่างนี้ ก็คืออาทิตย์ละครั้ง อันนี้ผมพามาให้เบิ่ง พามาดูไว้ครับว่าเราทำเสร็จละตอนที่เราเริ่มต้นมันเป็นยังไงมันไม่ได้ค่อยน่ามองหรอกครับ เราจะมามองตอนที่มันประสบความสำเร็จละก็คืออีกสัก2 เดือน เดือนครึ่งก็เริ่มเห็นเป็นลำไรแล้วครับ ปลูกวันนี้ จะโตเต็มที่แบบพอเก็บขายตลาดเลยก็ประมาณเดือนกลางเดือนกุมภาประมาณนี้นะครับ จำวันนี้ไว้ดีๆเดือนกุมภากลางเดือนกุมภามาดูกันครับ สักเดือนครึ่ง นะ แต่เดือนแรกเราต้องเก็บยอดเขาออกก่อน แล้วก็เติมน้ำครับ เติมน้ำเก็บยอด เติมน้ำเข้าไปก่อนแล้วก็เก็บยอดแค่นั้นครับง่ายๆง่ายนิดเดียว ไร่3งานครับผมลืมบอกไปของเราไร่1ไร่กับ3งาน จะได้ประมาณ8แถว แต่ผมจะเก็บให้มันได้แค่7วัน พอเราจะหมุนรอบนะครับหมุนรอบหมุนรอบ แถวหนึ่งนี่ถ้า ผมไม่ผิดนะ เราเก็บวันละคู่นะครับซ้ายขวาเราจะเดินเข้าตรงกลางใช่ไหม เก็บซ้ายฝั่งนี้เก็บขวาฝั่งนี้ ถ้าคาดการไม่ผิด น่าจะมีสัก 30-40 ถุงต่อวันครับ 30-40 ถุงต่อวันนะ มาดูกันครับว่ามันจะได้ไหมอย่างที่เราคิดไหม น่าจะมีสัก 30-40 ถุงโดยประมาณ ถุงหนึ่งก็5 โลครับ เราไม่ต้องคิดแพงก็ได้เราคิดถุงละ100พอครับ เราต้องการวันละ 30-40 ถุง เราต้องการรายได้วันละ 3-4 พันเพราะเราจะต้องมีค่าปุ๋ยค่าคนงานค่านู่นค่านี่เราต้อง แบบเพิ่นอยู่บ้านนะครับผู้เฒ่าอยู่บ้านจะได้มีงานทำคนว่างงาน คนเก็บกระสุดหนึ่งครับคนมัดกระสุดหนึ่งหรือจะทั้งเก็บทั้งมัด โอ้ยก็ได้2เท่าครับผม ผู้เฒ่าอยู่บ้านแบบบ่มีเวียกก็จะได้มีงานทำ นี่ ยินดีนะครับ ยินดีให้เข้าชมสวนเลยนะใครอยากเข้ามาชมสวนเรา ตอนนี้ก็จะมาดูก็จะเห็นแบบนี้แต่ หลังจากนี้จะสวยหน่อยก็อีกสักเดือนนึง ก็เข้ามาดูก็ได้ครับ ผมก็จะฝากไว้แค่นี้แหละ สวนไร่บุญตาของเราอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยแต่ที่นาเราห่างจาก สวนอยู่ประมาณ สัก 4-5 กิโล ก็มาถึงที่นาตรงนี้ครับ นะเพราะนาอยู่ตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยใกล้ๆกัน 4-5 โลเดี๋ยวผมพาขับรถเข้ามาดูครับ ทางสะดวกถึงที่เลยโอเค ฝากไว้นะครับ ผม จะแนะนำให้ โทรดีกว่านะครับทักหรือว่าส่งข้อความผมอาจจะบ่ได้อ่านเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ไว้ก่อนนะครับท่านใดที่สนใจเข้ามาชมสวนหรือว่าจะมาดูหน่อไม้ดูมะพร้าวดู ไม่อย่างก็แล้วแต่ครับผักบุ้งในสวนเดี๋ยวผมบอกเบอร์นะครับเราเตรียมตัวจดกันเลยเด้อเตรียมปากกากันเลยยัง สมุดดินสอเตรียมให้พร้อม อ่ะ เริ่มกันเลยครับ 093 161 9256 อันนี้คือเบอร์ส่วนตัวของผมเลย ID Line นะครับ S ใหญ่นะครับ SAND 6411 นะครับ แค่นี้เลย ก็ทักมาครับ แต่แนะนำให้โทรเลยนะ โทรเลยแล้วค่อยคุยกันจะรู้เรื่องครับ เพราะผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านเท่าไหร่ ต้องขอโทษ บางทีนะไลน์ผมก็มีปัญหาด้วยนะ ผมเคยบล็อกไอ้เบอร์มิจฉาชีพไว้อย่างเงี้ย เบอร์แบบเบอร์แปลกไว้ ทีนี้ลูกค้าส่งเข้ามาก็บ่เห็นหยังเลย ผมแนะนำให้โทรดีกว่านะครับ อ่ะ คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้กับบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ภูหอครับ ภูหอมุมนี้จะไม่สู้ภูหอมุมอยู่สวนเรานะ มุมอยู่สวนเราจะสวยกว่า อันนี้ภูหลวงครับ มา เจอกันครับ สวนเราอยู่ติดถนนนะครับ นี่อยู่บริเวณนี้เลย นี่ อีได้เฮ็ดเสี้ยให้เพิ่นใส่อยู่ครับ เสี้ยให้มาเฮ็ด ไอ้เสี้ยเก็บผักบุ้ง นี่บรรยากาศครับ โอ้ย นก บรรยากาศดีๆ ยามเย็นครับผม อ่ะ คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตาม บ๊ายบาย ฝากติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆ โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าอยากเข้าชม 093 161 9256 เบอร์ส่วนตัวผมเลย ขอบคุณมากครับ ไร่บุญตา สวัสดีครับผม